But I need you there with me to go on. Sometimes I, I can't see, but it feels like you're the one who saves me. When I try, I don't succeed. Yeah, it feels like you're the one who saves me, the one who saves me. Ooh, no, I can't get enough of what you do. The one who saves me. Ooh, yeah, it feels like you're the one who saves me, the one who saves me.
เป็นวันที่เหนื่อยจริงๆให้ตายสิ ยายผู้หญิงผมแดงนั่นตามติดเรามาตลอดเลยเหรอเนี่ย น่าเบื่อชะมัด
ฮือฮือฮือ
เสเสียงอะไรเนี่ยเสเสเสียงมาจากที่ไหนกัน
ฮือ
เฮ้ย อะไรกันเนี่ยเธอ เข้ามาได้ยังไงกันเนี่ย
ฮือไหนบอกว่าชอบฉันไงอะแล้วก็ปกป้องฉันด้วยฮือท่าทางเหมือนรักฉันด้วยอะฮือ
เธอเนี่ยมันอย่างกับวิญญาณจริง
ฮือ
ๆ เธอน่ะคือผู้หญิงที่เคยล้มฉันได้ใช่ไหม เธอน่ะทำร้ายฉันประจานฉันและเปลี่ยนตัวเองเพื่อมาเข้าใกล้ฉัน ถ้าฉันต้องแก้แค้นก็เพียงพอแล้วล่ะมั้ง ทำฉันไว้ขนาดนี้น่ะ
แก้แค้นอะไรอ่ะ ฉัน ฉันก็แค่ ก็แค่ชอบคาโอะคุงเท่านั้นเองนะ
เออเออ ทำไมต้องใจเต้นด้วยฟะ
ที่วันเนี้ยคาโอะคุงหนีไป เพราะฉันไปทำร้ายคาโอะคุงสินะ ขอโทษนะ เรื่องเล็กๆแบบนั้น คาโอะคุงคงไม่โกรธหรอกนะ คาโอะคุงน่ะ ในบรรดาผู้ชายด้วยกันแล้วน่ะ เป็นผู้ชายที่แข็งแกร่ง ก็ไม่น่าจะคิดเล็กคิดน้อยอะไรแบบนั้นหรอกนะ
เรื่องนั้นฉันไม่ได้สนใจหรอกนะ
งั้นเรามาคบกันไหมอะ
ขอโทษนะ ฉันไม่สนใจเธอเลยน่ะ
ใจร้ายอะ
เออ ไปแล้วเหรอ แต่เราต้องยอมรับความจริงว่าเธอคนนั้นเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เคยเจอมา
เฮ้ย นี่เธอ ห้ามใส่ของเล่นประหลาดแบบนี้มาโรงเรียนนะ ถอดเดี๋ยวนี้เลยนะ ได้ยินไหมฮะนักเรียน มิซากิใส่เถอะครูขอโทษ อย่าอย่าตีครูเลยนะ จะใส่ก็ใส่ไปเถอะ
ฮ่า ไม่มีแรงจะทำอะไรเลยนะเนี่ย ฮ่า นางเงือกที่ตกหลุมรักเจ้าชายแล้วกลายร่างเป็นมนุษย์ เราเคยคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ตอนที่เธอสูญเสียความรักไป เธอได้กลายเป็นฟองอากาศแล้วจากไป บางที ความรักมันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะ
หัวหัวหน้าครับเป็นอะไรไปครับ
ไม่เป็นไรหรอกนะฮัจจิ
หรือว่าเกี่ยวกับไอคาโอะ
ฮ่า ช่างเถอะ อดีตนักเลงหญิงอย่างฉันเนี่ย ไม่มีใครมองว่าเป็นผู้หญิงหรอก
ไม่ใช่หรอกครับคนที่ชอบหัวหน้าน่ะมีอยู่ใกล้ๆหัวหน้าอย่างแน่นอน เพียงแต่หัวหน้ายังไม่รู้ตัวเท่านั้นเองครับ
ฮัจจิ หรือว่านาย
<laughs>
อ๋อ ขอบใจนะ นายแค่อยากปลอบใจฉันสินะ ขอบคุณมาก
เอ๊ะ
ถึงจะไม่มีใครรักฉันก็ตาม ขอแค่มีเพื่อนอย่างฮัจจิ แค่นี้ฉันก็พอใจแล้วล่ะ ไปแล้วนะ
เพื่อนเหรอ อืมหัวหน้า
นี่นี่มิซากิไปเดินเล่นกันไหม
ฉฉฉฉันเหรอ
ไปด้วยกันสิ เธอน่ะไม่ได้เป็นนักเลงเหมือนเมื่อก่อนแล้วนี่นา
จะดีเหรอ
น่าไปกันเถอะ
จ้า เปลี่ยนนิสัยงั้นเหรอ เราอยากให้คาโอะคุงชอบเราก็เลยเปลี่ยนรูปลักษณ์ พอคิดถึงคาโอะคุงทีไรน้ำตามันจะไหลออกมาทุกทีสินะ
ยายนี่คิดจะทำอะไรไหมนะ จริงๆก็ไม่อยากจะสนใจหรอก แต่ถ้าหากผู้หญิงคนนี้เอาชนะเราได้ ทำตัวล่อแหลแบบนี้ เราก็ต้องยิ่งดูแย่นะสิ เฮ้ยปวดที่หัวใจแบบนี้มันคืออะไรกันนะ
นี่สาวๆจ้ะ ไปเดินเล่นกับพี่ไหม ไปคาราโอเกะดูหนังกันเถอะ เราไปกุ๊กกิ๊กที่ห้องลับกันเถอะนะ
นี่มิซากิช่วยด้วยสิ
อ๋อ ขอให้ทุกคนไปสนุกให้เต็มที่เถอะนะ ฉันนั่งรอตรงนี้เองอะ ทุกคนนี่เสน่ห์แรงกันจังเลยนะ ส่วนฉันเป็นผู้หญิงที่แสนต่ำต้อย ขนาดบอกรักไป ยังถูกปฏิเสธหาว่าไม่สนใจเลย
จริงๆแล้วยัยนี่น่ะเป็นหัวหน้าแก๊งกลุ่มเรดแองเจิลเลยนะ
อะไรกันไหนขอดูหน้าใกล้ๆหน่อยสิ หัวหน้ากลุ่มหน้าตาน่ารักขนาดนี้เลยเหรอ สวยเชียวละ โอเค ตกลงเอาคืนนี้เลยละกัน
นี่นายหยุดก่อนเฟ้ย แม้ว่าเราจะถูกเธอต่อยแม้ว่าเราจะยังไงไม่รู้ว่าชอบเธอหรือเกลียดเธอ แต่ฉันไม่ปล่อยเธอไปไหนแน่นอน
อะอะอะไรกันน่ะททำไมถึงมาที่นี่ได้อะ
นี่มันฮัจจิแห่งแก๊งเรดแองเจิลนี่นะ งั้นก็หมายความว่าเธอเป็นหัวหน้าแก๊งจริงๆด้วยเหรอเนี่ย
อย่าเอามือสกปรกมาจับหัวหน้าฉันนะเฟ้ย
<laughs> เธอเป็นหัวหน้าแก๊งเรดแองเจิลไม่ใช่เหรอ ถ้าเป็นจริงทำไมไม่ช่วยลูกน้องของแกล่ะ
ได้ อยากรู้ความสามารถของฉันจริงๆนะเหรอ ได้ <sighs> ฮัจจิ นายนายเป็นอะไรหรือเปล่า
หัวหน้ากลับมาเป็นคนเดิมแล้วสินะครับ ดีดีใจจัง แต่ผมขอโทษที่ผมมันไม่มีประโยชน์เอาซะเลย สุดยอดจริงๆที่หัวหน้าจัดการได้
ไม่ไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะ ที่ฉันกลับมามีพลังก็เพราะฮัจจินั่นแหละ ขอบคุณนะ ฮัจจิยืนไหวไหม มาเดี๋ยวฉันช่วยนะ ไปทายาที่ห้องฉันก่อนนะ
หัวหัวหัวหน้าของผม
ฉฉันต้องไม่ได้ชอบยายนั่นสิ ต้องเกลียดแน่ๆเลย ไม่ได้ชอบหรอก <sighs>
คาโอกำลังกินข้าวอยู่บนอะไรเนี่ย
แม่ครับ
มีอะไร
ผมว่าผมเกลียดผู้หญิงคนหนึ่งมากๆ แต่ก็อยากรู้ว่ายายนั่นทำอะไรอยู่ กินข้าวหรือยัง พอไม่ได้เห็นหน้าผมก็จะหงุดหงิด เออแม่มันคืออะไรอ่ะ มันคือผมเกลียดยายนั่นใช่ไหมแม่
แกน่ะชอบหล่อนเข้าแล้วล่ะสิ
โอ๊ยแม่เนี่ยพูดอะไรไม่รู้เรื่อง ก็ผมบอกว่าผมเกลียดยายนั่นไม่ได้ชอบ แค่ผมรู้สึกแบบนั้นนะแม่
นั่นแหละคืออาการของคนที่เราไปแอบชอบน่ะ
โอ๊ยแม่อะ
อยากเห็นหน้าเขาชอบเปิดโปรไฟล์เขาบ่อยๆแอบดูรูปเขาใจสั่นเมื่อเขาทักรู้สึกหวิวๆเวลาเขาคุยกับคนอื่นอยากทักแต่ไม่กล้าทัก
เออเออคือ
นั่นแหละถ้าลูกมีอาการพวกนี้แค่สองอย่างจากทั้งหมดแสดงว่าลูกแอบชอบหล่อนแล้วล่ะใครกันนะทำให้ลูกชายสุดแกร่งของแม่ชอบได้เนี่ยต้องเป็นสาวน่ารักใสๆน่ารักน่ารักแน่เลยใช่ไหม
ไม่ใช่อะแม่ยายนั่นเป็นนักเลงหัวหน้ากลุ่มเรดแองเจิลต่างหาก
นะนะนักเลงนักเลงเลยเหรอ
แม่ผมขอขึ้นห้องแล้วนะ
ก็ดีนะจะได้ไปปรับลูกชายของแม่ได้
แม่อะ นี่เราแอบชอบยายผมแดงเหรอเนี่ย เอาไงดีฟะ พรุ่งนี้ละกัน ฉันจะไปสารภาพรักกับเธอยายผมแดง แต่เราเกลียดไม่ใช่เหรอฟะ เฮ้ย ชอบก็ชอบ
But I need you there with me to go on. Sometimes I, I can't see, but it feels like you're the one who saves me. When I try, I don't succeed. Yeah, it feels like you're the one who saves me, the one who saves me.
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ Progress แปดสิบเก้า มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย